grand canyon ประเทศสหรัฐอเมริกา West Rim South Rim North Rim อีกสิ่งมหัศจรรย์ทางธรรมชาติของโลกเกิดขึ้นได้ราวๆ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ปี มีความยาวถึง สี่ร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตร ลึกตั้งแต่ เจ็ดร้อย เมตร ถึง สองจุดเจ็ด กิโลเมตร ถ้าเรามองจากด้านบน grand canyon จะคล้ายภูเขาสองลูกมาชนกัน ตรงกลางมีแม่น้ำโคโลราโดไหลผ่านนะครับ จุดที่เราจะไปวันนี้คือ South Rim นะครับ เรากำลังออกเดินทางจากฮูเวอร์แดม มุ่งหน้าสู่ถนนหมายเลข เก้าสิบสาม แวะเติมน้ำมันและหาของกินกันก่อนนะครับ
นี้เราก็อยู่ที่รัฐ Arizona นะครับ ก็แวะเติมน้ำมันเดี๋ยวเราก็จะไป grand canyon
เริ่มออกเดินทางกันต่อนะครับ เราเริ่มตัดเข้าสู่ถนนหมายเลข สี่สิบ และเข้าสู่ถนนหมายเลข หกสิบสี่ นะครับ ระยะทางประมาณ สี่ ชั่วโมงเราก็จะถึงที่ grand canyon นะครับ เราก็มาถึง grand canyon แล้วนะครับ
Hello, welcome. Thank you.
เราก็จะแพนไปที่จุด Mather Point และก็จะไปที่ Desert View แล้วเราก็จะกลับรถเข้าไปที่เมือง Flagstaff นะครับ ก่อนที่จะไปจุด Mather Point นะครับ เราก็จะแวะ Grand Canyon Visitor Center ก่อนนะครับ
ยินดีต้อนรับ
ต้องบอกว่าข้างในก็มีเรื่องราว แล้วก็ประวัติของ grand canyon ให้ศึกษา และยังมีร้าน gift shop จำหน่ายของที่ระลึกด้วยนะครับ รวมถึงแนะนำเส้นทางท่องเที่ยว แล้วก็จุดชมวิวทิวทัศน์ต่างๆนะครับ ในอยู่ในแผนที่ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปที่จุด Mather Point นะครับ จุดนี้คนเขาจะมาดูพระอาทิตย์ตกนะครับ แล้วก็วิวสวยๆของ grand canyon นะครับ ของจริงสวยมากๆเลยนะครับ นึกว่าภาพวาดขนาดใหญ่ตั้งอยู่ตรงหน้าเราเลยนะครับ เราไปชมความสวยงามของ grand canyon กันนะครับ
We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again.
ฟ้าหิมะตก เฮ้ย
อยู่ว่าหิมะอยู่บนหัวพี่อะ
ตอนนี้ก็หนาวถึงศูนย์องศาเลยนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยหิมะถั่ว
เราก็มาถึงจุด Desert View แล้วนะครับ Desert View ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่คนแวะมาชมทิวทัศน์ของ grand canyon นะครับ และมีหอคอยซึ่งสร้างขึ้นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง นะครับ สามารถมองเห็นทิวทัศน์ของ grand canyon ผ่านหน้าต่างและมองเห็นแม่น้ำโคโลราโด นอกจากนี้ชั้นล่างยังจัดแสดงงานฝีมือทางวัฒนธรรมอีกด้วยนะครับ วันนี้เรามาช้าไปนะครับ เลยไม่ได้ขึ้นไปดูนะครับ เพราะว่าหอคอยเขาปิดก่อนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปชมวิวรอบๆกันดีกว่านะครับ เราเจอตู้ปั่นเหรียญนะครับ เก็บเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับ โดยเราเลือกรูปของสถานที่เป็น grand canyon นะครับ นี่นะครับ ก็จะได้รูปเหรียญ grand canyon เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะเดินทางไปที่เมืองแฟสตาฟนะครับ เป็นที่พักแล้วก็ที่กินข้าวของเราสำหรับมื้อเย็นนะครับ นี่ครับ มาถึงแล้วครับ ร้านอาหารสวัสดีไทยนะครับ เป็นร้านอาหารไทย เชฟก็เป็นคนไทยนะครับ ต้องบอกว่าร้านอาหารร้านนี้อร่อยมากๆเลยนะครับ เราเช็คอินเข้าที่พักนะครับ เราพักที่ Fairfield Inn นะครับ